โอ้ย ทุกคน งามมาก โอ้ย อยากจะกรี๊ด นี่ ฉันได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วนี่ โอ้ย ดีใจ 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 งามมากทุกคน สุดยอด สุดยอดมาก ทุกคน เห็นอะไรไหม โอ้ย ทุกคน งามมาก อ่อน งาม โอ้ย งดงาม งดงาม ทุกคนเห็นนั่นไหม ดอกผึ้งหวาน กรี๊ด อยากจะกรี๊ด โอ้ย อยากจะกรี๊ด นี่ ทุกคน ทางโน้นอีกดอกนึง อ้าย อ้าย อยากจะกรี๊ด โอ้ย พี่ญ่าได้เก็บดอกเห็ดผึ้งหวานแล้ว ทุกคน งามมาก โอ้ย งามมากทุกคน งามมากทุกคน อ่อนมาก งามมาก โอ้ย ทุกคน อันนี้คือ Karl johan หรือเห็ดผึ้งหวาน porcini ทุกคนดู มาดูดอกนี้ค่ะ โอ้ย มันจะกล้าตัดออกได้ไงนี่ งามขนาดนี้ งามมาก ไม่มีหนอนเลยทุกคน พี่ญ่าได้เก็บเห็ดผึ้งหวานแล้วนี่ โอ้ย โอ้ย ทุกคน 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 โอ้ย ทุกคน ทำไมมันงามอย่างเงี้ยทุกคน ดู นี่ ให้อยู่ด้วยกัน ทุกคน นี่ เรียงกันเป็นพี่เป็นน้องเลย มา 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 เก็บดอกแม่ เก็บดอกแม่ โอ้ย อ่อนมาก อ่อนมากทุกคน ดู ไม่มีหนอนเลย โอ้ย ทุกคน โอ้ย ทุกคน โอ้ย เอาไปทอด นี่จ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เลิศ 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 อันนี้ โอ๊ย มันไม่ได้แล้วค่ะ ดอกนี้มัน ไอ้นั่นมันเหว่าวแล้ว หัวมันนิ่มแล้ว ไม่เอาค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ หรือว่าเห็ดตับเต่า เห็ดผึ้งไทม์ มันแก่แล้วค่ะเพื่อนๆ แต่มันมีดอกเล็กอยู่ตรงนี้ค่ะ กำลังเกิดค่ะ เนี่ย กำลังขึ้น กำลังดอกตุอุติอิเลยค่ะเนี่ย เนี่ย พี่ย่าไม่เอานะคะ เขาเล็กไป จ้ะเพื่อนๆ เสียดายเนาะ อยู่ใกล้ๆกันพอดี นี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ ไปจ้ะ ไม่เอาจ้ะ มาตรงนี้มีอีกดอกหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่พอสมควร พี่ย่าไม่แน่ใจว่าเขาได้หรือเปล่านะ เออ ได้ค่ะเพื่อนๆ สวยอยู่ค่ะ สวยอยู่ งามอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยจ้ะ มาตัดขาว่าเขาจะเป็นแมงไหมนะคะ ทุกคน พี่ย่าตัดสินใจถอนดอกขนาดกลางมานะคะ ขนาดเล็กมา เพราะพี่ย่ารู้ว่าเขาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ย่าจะเอาไปด้วย แล้วก็ดอกนี้ ได้ค่ะเพื่อนๆ อ่อนค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดหัวเขาออกเอา เนี่ยค่ะ ที่โดนแทะๆมาเนี่ย เราก็ไปตัดออกเอา นี่จ้ะ ก็เอาไปแม่ลูกเนาะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สองดอกค่ะ ดอกนี้ได้นะคะ ดอกนี้ได้ แต่ดอกนี้พี่ย่าไม่เอานะคะ เขาเล็กไป แล้วก็ดอกนี้พี่ย่าก็ไม่เอาค่ะ เนี่ยค่ะ สองดอกนี้เราไม่เอาค่ะ เขาเล็กเกินไป เราเอาสองดอกนี้จ้ะ เรามาตัดขากันเลย นี่ค่ะ ตุโมติมิค่ะ อุตุอิติ เห็ดแมนเดลนะคะ แข็งปักเลยค่ะ ตรงนี้งามอยู่แต่ว่าขา โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ เพื่อนๆดู ไม่ได้จ้ะ กำลังว่าจะออกจากป่า ทุกคนดูความงาม โอ้ย งาม บ่ล้ำบ่เหลือ ดู ทุกคน จะงามไปไหนจ๊ะ ทุกคน ทุ่มกว่าแล้ว พี่ญ่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ย งาม งามค่ะทุกคน นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย แข็งตุ๊บเลย นู่นอีกค่ะ นู่นก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่คือเห็ดดินที่พี่ญ่าบอกว่าจะรีวิวให้ดู ไม่รู้พี่ญ่าจะมีเวลารีวิวให้ดูไหมนะ แต่สัปดาห์ที่แล้วพี่ญ่าก็มีพูดถึงเขาบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้ย้อนไปดูวิดีโอที่ผ่านมานะจ๊ะ ไปไล่ดูตามเพลย์ลิสต์ของพี่ญ่านะจ๊ะ โอ้ โดนกินแล้วก็ปล่อยเขากินไปจ้ะ ทุกคนมาดูอันนี้ จุ่มนี้แก่แล้วค่ะ มีสามดอก มีตรงนี้ด้วย แล้วมาตรงนี้ มันแก่เพื่อนๆ เดี๋ยว อันนี้มีขึ้นสองตุ่ม เดี๋ยวพี่ญ่าจะเอาดอกนี้ค่ะ เดี๋ยวมีอีก ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ญ่าพาตัดขาพร้อมกันเนาะ ตรงนี้ ดอกนี้มันเหี่ยวนิดนึง พี่ญ่าไม่เอา แต่พี่ญ่าจะมาเอาดอกนี้ แล้วก็พี่ญ่าก็จะมาเอาดอกนี้จ้ะ เนี่ยเพื่อนๆ โอ้ย ทุกคนดู นี่จ้ะ แล้วนี่อีก นี่อีก งามมาก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้น่าจะได้ นี่ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเลยจ้ะ พี่ญ่าเก็บดอกนี้ให้ดูด้วย นี่ค่ะ แต่ดอกนี้มันใหญ่ ไม่เอา อันนี้ได้ โอ้โห มีแต่ดอกงามๆ เพื่อนๆ แต่ดอกงามๆ ทุกคน ไม่มีหนอนเลย เนี่ย ได้หมดเลย ได้หมดเลยจ้ะ อันนี้พี่ญ่าไม่เอา สามดอกนั้นพี่ญ่าก็ไม่เอาค่ะ มันเยอะมากเลยเพื่อนๆ ดอกนี้พี่ญ่าก็ไม่เอา จริงๆ แล้วถ้าจะเอาก็เอาได้นะ อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า เพราะในนี้ก็เต็มมือแล้ว โอ้ ตรงนี้อีก โอ้ แก่แล้วเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ยังอ่อนอยู่ เนี่ยพี่ญ่าชอบดอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บให้ดู แล้วก็ นี่จ้ะ นี่งามมาก นี่ค่ะ โอ้ย งาม ทุกคน ปิดหลุมก่อน งาม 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 โอ้ อันนี้ไม่ได้ อันไหนมีหนอนเราไม่เอา เราเฉพาะดอกแข็งๆ มันเยอะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ตรงโน้นดอกหนึ่ง ตรงนี้ดอกหนึ่งจ้ะ มืดแล้วนะทุกคน จะทุ่มหนึ่งละ มาเก็บเห็ดเวลานี้ทุกทีเลย ไปกินข้าวบ้านเพื่อนมานะวันนี้นะ เลิกเรียนเสร็จไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วก็แวะเก็บเห็ดก่อนกลับบ้าน โอ้ย แข็ง แข็งทุกคน กรุบกรุบดอกประคำ เห็ดแมนเดล อร่อยดีค่ะ โอ้ย ตกใจ ไม่ได้ละ มีอีก เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอาค่ะ นี่ค่ะทุกคน นั่นอีกสองดอกค่ะ เดี๋ยวนะ พี่ญ่าจะพามาเอาดอกนี้ เนี่ยค่ะ ชอบดอกเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็มีอีกดอกนี้ นี่ค่ะ มีอีกดอกนี้ นี่จ้ะ อันนี้มันบานแล้ว เบ้อเร่อเลย ไม่เอา แต่แข็งเป๊กเลยนะ ต้องเอาดอกเล็กๆค่ะ นี่อีกสองดอก ขุดเอาเลย นี่ แล้วก็ปิดหลุมไว้ นี่ค่ะ น่ารัก อ๋อ งามมาก อันนี้ไม่สวย นี่ค่ะ งาม มีอีกดอกนึง โอ้ ไม่ได้จ้ะ ไม่เอา นี่ค่ะ สามดอก นี่ค่ะ ทุกคน สองดอกนี้นะ แต่เดี๋ยวเราข้ามมา เอาดอกนี้ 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 แล้วก็อันนี้มีสองดอก นี่ งามมาก นี่ค่ะ ตรงนี้จริงๆแล้วมีสามดอกนะ พี่ญ่าจะเรียง แล้วก็เดี๋ยวพี่ญ่าจะขอถ่าย เขางามค่ะ นี่เอาไว้นี่ นี่ โอ้ย เยอะ เอาดอกนี้ไปด้วย มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อีกสามดอก เพื่อนๆ มันเยอะจริงๆ เพื่อนๆ ดู นู่น นะ เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะ นู่นอีก เดี๋ยวค่อยไปเก็บ เยอะ เพื่อนๆ ดูกลุ่มนี้ โอ้ ปวดหลัง ดูกลุ่มนี้ โอ้ เยอะมาก โอ้ย เต็มไปหมดเลย มีแต่เห็ด เห็ด เห็ด ยังมีกลุ่มนี้อีก เอานี้ก่อนเนาะ อันนี้ อันนี้อีก โอ้ย แต่ดอกงามๆ ทุกคนคะ พี่ญ่าเก็บจุ้มเดียวนะคะ อันนี้คือจุ้มเดียวจริงๆค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้เก็บให้ดูเพราะว่าพี่ปวดหลังค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดๆๆๆ เป็นจุ้ม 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 แล้วยังมีอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ญ่าจะเก็บเอาไปแค่พอกินนะคะเพื่อน ก็เดี๋ยวพี่ญ่าจะไม่ได้ตัดขาให้ดูนะคะ เดี๋ยวพี่ญ่าก็จะเอาใส่กระเป๋าเลย แล้วก็พี่ญ่าก็จะไปดูที่อื่น ไปจ้ะ ดูสามดอกนี้ค่ะ เกิดอยู่ด้วยกัน มันเยอะค่ะเพื่อนๆ มันเยอะมาก เราเลือกเอาได้เลย ดูตรงมอสนี่ค่ะ เกิดจนแก่ค่ะเพื่อน จนเหี่ยวแห้ง ดูดอกนี้ค่ะทุกคน โอ้ ใหญ่มาก ดูดิ งามมาก เราดูดอกนี้ เราดูดอกนี้ค่ะ งามมาก อ่อนมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่ย่าจะเอาเฉพาะดอกเล็กๆเขาอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้นี่คือพี่ย่าจะผ่านค่ะ โอ้ย แข็งๆอยู่เลยนะคะเพื่อน นู่นอีกค่ะ นู่นอีก พี่ย่าก็จะเอาเฉพาะดอกอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างเงี้ยพี่ย่าเอาค่ะ นี่อย่างเงี้ยไม่มีหนอน อย่างเงี้ยพี่ย่าเอา เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเอา ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ งามมาก ไม่มีหนอนเลยค่ะ ได้เลยนะคะเนี่ย แล้วมีตรงนั้นอีกค่ะ แล้วตรงใต้ต้นไม้นั่นอีกค่ะ นั่นอีกเยอะเลย แล้วทุกคนดูตรงนี้ แล้วมีตรงนี้อีกสองดอก คือเราสามารถเลือกเก็บได้เลยนะเพื่อนๆ โอ้ ดอกนี้ได้ค่ะ แข็งปักเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูดอกนี้ค่ะ ได้ไหม ได้ค่ะ เพื่อนดูไม่มีหนอนเลย ขาขาวจั๊วะ กรุบกรอบมากเลยนะคะ เห็ดพวกนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บดอกอ่อนๆ อ่อนๆ เขาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูสี่ดอกนี้ค่ะ งามมาก เบียดกันขึ้น พี่ย่าเอาแต่ดอกน้อยเขานะคะ ดอกใหญ่พี่ย่าไม่เอา อันนี้ก็เอาเขาไว้ ไปจ้ะ